สวัสดีครับ ผมเปียง และขณะนี้เราอยู่กันที่ ขณะนี้เราอยู่กันที่ตลาดเช้าชุมแสงครับ กาแฟโบราณร้อนๆ ไข่ลวกอุ่นๆ และขนมพื้นเมือง ความสงบท่ามกลางบรรยากาศของความจอแจที่เป็นกิจวัตรของที่นี่ อาจจะทำให้หลายๆคนนะครับ มองย้อนกลับไปเห็นภาพความสุขสมัยเด็กๆ กับชีวิตที่เรียบง่าย ไม่รีบเร่ง ความโดดเด่นของชุมแสง คือตำนานที่ยังคงมีชีวิตครับ กลิ่นอายของความรุ่งเรืองในอดีตที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น อาจจะดูเก่าไปบ้างนะครับ แต่ตำนานของที่แห่งนี้ยังคงฝังรากลึก สถาปัตยกรรม วัฒนธรรม และวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ยังคงตกทอดให้เราได้ชื่นชมในปัจจุบัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คงจะเป็นอัธยาศัยของผู้คนที่พร้อมจะเป็นไกด์นำทางให้กับนักท่องเที่ยวทุกๆท่าน นับว่าเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆหลายๆคน ก็สามารถตกหลุมรักเมืองแห่งนี้ได้ไม่ยากครับ